สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม มีความเป็นมงคลไม่แพ้ ต้นไม้มงคลชนิดอื่นๆ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยทำไมมันสีด่างๆสวยงามเพิ่นว่า <laughs> อยากได้มาปลูกเพิ่นว่า นี่คือเดหลีด่างท่านผู้ชมเอ้ยอ่านี่นี่คุณตาวิถีไทยแยกออกเมื่อวันก่อนเนาะ ต้นน้อยๆของเขา ต้นน้อยๆนี่แหละก็ออกดอกนี่เห็นบ่นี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 ่โบราณเพิ่นว่า ต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังผลิดอกออกใบก็ถือว่ากำลังจะมีโชคมีลาภมีวาสนาเด้ โดยเฉพาะมื้อนี้มื้อเลขออกมื้อนี้ <laughs> แม่นไผมักเสี่ยงโชคเนาะเออหยิบมาจักใบหนึ่งหวยรัฐบาลน่ะบ่แน่บ่แน่อ่าอาจสิถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้หรือรางวัลเท่าใดก็เอาละขอแต่ให้มันมีโชคมีลาภคือโบราณเพิ่นว่าเนาะท่านผู้ชม <laughs> เออเป้า อ่าแผ่แม่เบี้ยอยู่ว่าซั่น ดอกเดหลีด่างนี่อ่า กำลังผลิดอกออกใบสวยงามนักแล คุณตาวิถีไทย มีจำหน่ายอยู่เบาะเพิ่นว่า อยากได้เอาไปปลูกสักต้นหนึ่งมีขายให้ไหมเพิ่นว่าอืม คุณตาวิถีไทยก็มีหลายต้นอยู่นะถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นี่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 บ่แพงบ่แพงเดหลีด่างนะอ่าอ่าอ่าติดต่อกันได้หลังไมค์หลังไมค์ <laughs> เออ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะเดหลีด่างยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเวลาที่เขาออกดอกเห็นบอกเป็นไม้กระถางชั้นเลิศเลยแหละวันเถาะไปนี่เอาไปใส่อันนี้ยังอยู่ในถุงดำนี่ถ้าซื้อกระถางมาก็สิอยู่นี่นี่นี่กระถางน้อยๆเป็นตะแพงแบบนี้นะนี่นี่นี่ ใส่กระถางเป็นตะแพงแบบนี้นะสวยงามเป็นไม้ประดับได้แบบ โบน้อยหน้าไผ่ว่าง่ายๆไปเป็นต้นไม้ที่เชิดหน้าชูตาโรงแรมระดับห้าดาว บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทนี่เอาไปปลูกไว้ในกระถางในห้องโชว์รูมต่างๆนะ ได้อืมแขกก็สิชื่นชมโอ้ทำไมสวยจังเลยนะต้นนี้เพิ่นว่าอ่าได้มาจากใดเนาะเพิ่นว่า <laughs> นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้ว เดหลีด่างยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะเห็นบ่ มีคุณสมบัติแล้วยังมีคุณประโยชน์อีกนะเออเป็นต้นไม้ฟอกอากาศจังไดเวลาที่เขาเฮาปลูกไว้หลายๆนี่มันก็สิเฮ็ดให้บรรยากาศแถวนั้น มีออกซิเจนเพราะต้นไม้เดหลีด่างนี่สิคายออกซิเจนในเวลากลางวันไหนนะบอกเข้าไปเบิ่งใน สารคดีต่างๆต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ก็สิคลายออกซิเจนออกโดยเฉพาะเดหลีด่างก็เช่นเดียวกันนะ คุณครู ที่อยู่ในโรงเรียน ก็สิมีโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะเพื่อนก็สิเอาต้นนั่นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั่น เข้าไปไว้ในห้องห้องเรียนห้องเรียนที่มีชีวิตก็คือ อ่าเขาเรียกว่าพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนว่าง่ายๆไปอ่าพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนอืม เอาละวันนี้คุณครูจะให้พวกเธอมารู้จักกับต้นเดหลีด่างมาสันนักเรียนนี่มักขนาดวิชานี่นะ เวลาถึงเฮียนชั่วโมงนี้มาทีไรนี่บ่พลาดเพราะเป็นชั่วโมงที่ชอบที่สุดนะนักเรียนนี่อ่าต่ออีกสิบห้านาทีได้ไหมคุณครูยังวาดไม่เสร็จเลยครับเพิ่นว่าเอ้าเด็กน้อยนี่ อ่าบางคนนี่มีหัวศิลป์นะมีหัวศิลป์ อ่าเขาเรียกว่าพรสวรรค์แล้วก็มาเอาพรแสวงหาพรแสวงในห้องเรียนที่คุณครูประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ว่าง่ายๆไป <laughs> เข้าไปถึงรั้วมหาลัยบัดนี้อ่าเอาละอาจารย์จะให้พวกเธอไปสืบค้นดูสิ ว่าเดหลีด่างนี่แท้จริงแล้วเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนนะหรือของเทศปัดคือเรื่องของไทยเฮานะ จะได้อนุรักษ์จะได้จดลิขสิทธิ์ไว้นะจดลิขสิทธิ์ไว้ <laughs> เออเป็นของจังหวัดใดอีกบัดนี้เออหรือเป็นของทุกจังหวัดไปสืบค้นมาให้ได้ข้อมูลเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็มา present หน้าห้องนะ มา present หน้าห้องใครได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง ก็จะให้คะแนนตามเนื้อหาสันอืม แล้วเสร็จแล้วพวกเธอโพสต์ลง YouTube เพจเว็บไซต์ไลน์ TikTok ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นเดหลีด่าง ก็เข้ามาชมในเว็บไซต์ของพวกเธอใน เฟซบุ๊กของพวกเธอใน ไลน์ ใน TikTok ของพวกเธอถ้าใครสนใจอยากซื้อทักเข้ามานะ พวกเธอขายเลยเพราะนี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งไหนบ่แม่นต้นไม้เกลียวกลาดนะเป็นต้นไม้ที่มีสกุลรุนชาติอยู่อ่าว่าง่ายๆไป เวลาเราพิมพ์ชื่อเข้าไปเดหลีด่างนี่มันสิมีตัวเลขอยู่ข้างล่างจำนวนเงิน สองร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นบ่เป็นจำนวนเงินอ่าคัก เป็นต้นไม้ที่สามารถสร้างรายได้ได้อ่าหรือขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาเดหลีด่างมาฝากยายมันสวยมากยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาต้นอะไรนะมาทำคอนเทนต์ลง YouTube เช้านี้ได้ต้นเดหลีด่างที่เธอเอามาให้นี่มันสวยจริงๆขอบน้ำใจจริงๆนะว่าสัน <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> เออบ่แม่นคนติดตามเป็นพันแล้วบอกคุณยายป่านนี่นะเอาต้นไม้มงคลมาลงอืมคู่มือมือละเรื่องมือละเรื่องนะ <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ไม่มีอะไรหรอกที่จะมามอบให้กับคณะศึกษาดูงานที่มาชมสวนต้นไม้มงคลของคุณตาก็เตรียมต้นเดหลีด่างนี้แหละไว้ให้คนละกระถางก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจกันเนาะว่าสันนะคุณตาวิถีไทยก็ดีเปิดสวนต้นไม้มงคลให้น้องๆเยาวชนหรือกลุ่มต่างๆที่สนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคลนะที่พอจะมีทั้งสายของในไทยเฮาทั้งของต่างประเทศมาสะสมไว้นะอืมจักมันเป็นพันๆสายพันธุ์พู้นละ <laughs> เออแต่ว่าจื้อบ่ได้เบิดว่าง่ายไปเออมีทั้งบอนมีทั้งไม้มงคลมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับอ่าเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือห้องมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือเดหลีด่างไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝากของที่ระลึกครับท่านผู้ชม